สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก สุผู้สุคนเด้อครับ ทางเมืองไทย และทั่วทุกมุมโลกครับผม ผมบ่าวอุบลนะครับคนไกลบ้านสวีเดนเด้อครับผม สิมาขอฝากเนื้อฝากตัว ทาง YouTube น้องใหม่นะครับผม มารายงานตัว อยากสิมาขอนำเสนอ เรื่องเล่าว ต่างๆในเมืองสวีเดนเด้อครับ อยากมานำเสนอว่า บ้านเมืองเพิ่นอยู่แบบใด อยู่กินจั่งใด พาลูกพาเมียมาอยู่จั่งใด นี่แหละครับ ลูกชาย สองคนหมอใหญ่กับหมอน้อยนี่แหละครับผม หมอใหญ่ตอนนี้ก็สิบห้าปีแล้วครับ หมอน้อยก็เก้าปีครับผม ก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังทางเมืองไทย เนาะครับกับคนที่ อยากสิรู้จักว่าบ้านเมืองสวีเดนเป็นแนวใดน้อ เป็นแบบใดน้อจั่งซี้นะครับ ผมก็บ่นึกบ่ฝันนะครับว่าสิได้มาอยู่ จั่งซี้สิบกว่าปีแล้วครับมาอยู่นี่ มาเฮ็ดงานครับผม เฮ็ดงานโรงงาน เป็นลูกจ้างเพิ่นนั่นล่ะครับ ลูกจ้างหัวหน้าเพิ่นเป็นฝรั่งครับผม ก็เลยอยากสิมาขอนำเสนอ พี่ๆน้องๆว่า บ่าวอุบลนี่อยู่จั่งใด ครอบครัวอยู่กินจั่งใดในต่างแดน ว่าไทบ้านนอกคือผมนี่ มาอยู่จั่งใดในเมืองสวีเดน มาเฮ็ดงานอิหยัง ลูกเต้าอยู่จั่งใด นี่ล่ะครับ ครับผมมาเป็นช่างทองเนาะครับผมก็สิเว้าให้สู่ฟัง ช่างทองเป็นช่างฝังเพชรครับผม ช่างฝังเพชร ฝัง ทองนี่ล่ะครับ มาเป็นลูกจ้างเพิ่นมาอยู่นี่สิบกว่าปีแล้วครับ มาอยู่กับเมียเมียก็เฮ็ดงานนำกันนั่นล่ะครับ เมียเฮ็ดงานนำกัน ก็อยู่โรงงานเดียวกันเมียก็เป็นช่าง อั่นล้างแหวน เช็กแหวนส่งแหวนนำกันนี่ล่ะครับ แต่ผมน่ะเป็นช่างฝังเพชร ฝังใส่ทองนะครับผมเฮ็ดเป็นลูกจ้างเพิ่นเฮ็ด พอได้เลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปเนาะครับเนาะ ก็มาอยู่นี่ล่ะครับผม ก็อยากสิมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆทางเมืองไทยเรา และคนที่อยู่ประเทศอื่นที่เพิ่นอยากรู้จักว่าสวีเดนเป็นจั่งใดน้อ อากาศเป็นแนวใดหนาวบ่หรือจั่งใดบ่ ผมก็อยากสินำเสนอให้เบิ่งเนาะครับเนาะตามที่ผมสิอยากนำเสนอได้ จั่งใดก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนำแหน่เด้อครับ อันน้องใหม่ใน YouTube ครับผม ให้พ่อแม่พี่น้อง พิจารณานำแหน่ครับผม <laughs> ก็สิพยายาม ถ่ายคลิปที่ว่ามันแปลกๆที่ว่ามันเป็น อยู่ในเมืองสวีเดนนี่เนาะครับว่าเพิ่น อยู่แบบใดเป็นแนวใด วัฒนธรรม การเป็นอยู่เพิ่น อาหารการกินของเพิ่นคือกันบ่ กับบ้านเราบ่จั่งซี้ แต่ผมก็ กินคือบ้านเรานี่ล่ะครับซื้อกับข้าวซื้อหยังมาเฮ็ดกินเองอยู่เรือน ให้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดสู่กินครับผม ไปกินนำลูกลูกก็สองคนนี่ล่ะครับไปโรงเรียนทั้งสอง ก็ ผู้หนึ่งก็ สิบห้าปีแล้วครับผู้หนึ่งก็เก้าปีครับผม ก็พอได้ อยู่ได้นี่ไปแล้วเนาะครับพี่น้อง นั่นล่ะครับผมก็อยากมาขอแนะนำ ตัวให้ พี่น้องฟังเนาะครับเนาะว่ามาอยู่จั่งใด บ้านก็อยู่เมืองอุบลพู้นล่ะครับ มาเฮ็ดอยากหากินอยู่ เมืองอุบลมาเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่น บัดนี้ก็เลยได้มามีโอกาสได้มา สอบมานี่ล่ะครับมาเป็นช่างทองอยู่อยู่นี่ล่ะครับ ก็เลยได้พาลูกพาเมียมาอยู่พี้เนาะครับเนาะมาหากินหาอยากอยู่ทางพี้ครับผม ก็ไคอยู่ดอกครับมาอยู่นี่ก็ สวัสดิการเพิ่นก็ดีอยู่ครับทางเมืองนอกเพิ่น แต่เสียอย่างเดียวครับหนาวหนาวครับพี่น้อง ยามหนาวก็หนาวคักหนาวแน่ แต่ยามหน้าร้อนก็สิส่ำหน้าหนาวบ้านเรานี่ล่ะครับ ก็เลย อดเอาเนาะครับเนาะพอได้ เก็บเงินเก็บคำเมือบ้านเรา <laughs> ก็คิดฮอดบ้านเราอยู่ครับเนาะเฮ็ดจั่งใดได้ ได้มาอยู่ทางพี้แล้ว ก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังก็ประมาณนี้ล่ะครับผม คันมีโอกาสผมก็สิได้หาถ่าย คลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่นบ้านเมืองเพิ่นงามจั่งใด สวยงามจั่งใดแบบใดคือบ้านเราบ่ จั่งซี้บ่การเป็นอยู่ของเพิ่นอยู่จั่งใด บ้านเมืองเพิ่นจั่งซี้ล่ะครับผมก็อยากสินำเสนอใน มุม ที่ว่าสวยงามเนาะครับเนาะให้อยากให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชม ผมก็บ่นึกบ่ฝันดอกครับว่าสิได้มาฮอดปานนี้ ก็เรียนจบบ่สูงครับส่ำหางอึ่งนี่ <laughs> ก็พอได้ฟลุกๆมาก็ยังนี่ล่ะครับ นี่ล่ะครับผมผมก็อยาก ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆน้องๆใน YouTube เด้อครับเด้อจั่งใดก็ฝากติดตามฝากเบิ่งครับผมว่า ผมสิเอาคลิปหยังมาลงแหน่ เป็นจั่งใดแหน่จั่งซี้ครับผม ก็สิลองเบิ่งล่ะครับบ่เคยเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อครับผม อันนี้เพิ่งลองเบิ่งเทื่อแรกครับผม จะได้ก็ขอให้พี่น้องทางเมืองไทย สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ ร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกอย่างทุกประการครับผม ผมก็บ่มีหยังหลายดอกครับก็สิมีแนะนำตัวประมาณนี้ล่ะครับ ก็สิลองอัดคลิปอัดหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่งนั่นล่ะครับ ใน บ้านเฮาเนาะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็ขอให้ ทุกสู่คนโชคดีเด้อครับเด้อขอให้มีความสุขเด้อครับผม สวัสดีครับ